สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ อันนี้คือเราเล่นไปแล้วนะ มาเราก็จะมาเล่นกัน ให้เห็นอีก ต้องกดตรงนี้ มา มีผู้หญิงออกมานะ เขาจะไป เขาจะออกจากเมืองนี้นี่เมืองอะไรอ่ะเมืองหิน อันนี้เรา ใช้นี้ดีกว่านะคะค้อน มันเป็นที่ไถอะค่ะ ไปทางไหนดีทุกคน เราไปทางนี้ดีกว่า ได้อยู่อันเนี้ย ถูกด้วย ใช้ ระเบิดแล้วก็อยู่ใกล้ๆฉันนี้ดีกว่า ระเบิดเลยใกล้ๆไม่งั้นเราตายไปด้วยนะเราแพ้
ทำไม
นี่ ถูกด้วยเย้ดีใจมากเลย
มานี่เนี่ย
กดสีเขียว จากผู้หญิงไว้อันนี้ผู้ชายนะคะ
พอเนี่ยโอ๊ย
เป็นเมืองยุคหิน นะ เขาก็จะให้ใช้หินอุ้ยมีเสือ เราจะใช้หนูหรือไก่จีคะ หนู ดีกว่านะ มันกลัวแล้วมันน่าจะไป น่าถูกด้วย นี่เขากำลังเดินอุ้ยตก ทำไงดี ใช้บันไดขึ้น แล้วว่าบันไดมันเหมือนน่าจะหักนะ หักบันไดหัก อ๋อต้องใช้ลูกโป่ง กดตรงสีขาว เขาเดินอ๋อเขาจะหาสาวคนนี้ ก็เหมือนเดิมเลยหนู เดิน ตก ต้องใช้ลูกโป่งเหรออ๋อลูกโป่งมันน่าจะลอยนะโอเคลองดู ลูกโป่งลูกกบ คางคกหรือเปล่า ผีหลอก
ไปเหยียบของ
ดอกไม้ให้เขาเพราะว่าเผื่อเป็นสาว
ของแข็ง
ถูกตั้งด้วย
กล้าเดินมาชนจะชนไรหรอบเนี่ยเอามาทางนี้แหละมันรวมตัวนี่แหละดังไปตัวเนี้ย
เย้ โอ้
กล้าเดิน
ชนะแล้วเย้เต้นเต้นเต้น
ไรหรอบ
จะเต้นอีกนานไหม <laughs> ถามหน่อยลอกนะ
อ๋อพี่เอามิทีนไปแล้ววะมาปาไปไว้ไหนอะมิทีนอ่ะ
เอานะ ต้องใช้นี้นะคะ
ไปในห้องเลยป่ะไปในห้องคนเดียวนี่ป่ะ
ใช่ด้วยว้าว มาต่อมาต่อ ใช้ หลอดดี
ขายของห้องย่าเหรอ
ตัดออก
ไปขายของห้องย่าเหรอ พูดเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวพูดให้ย่าฟังไม่พูดย่าก็ไม่รู้ พูดให้ฟัง ไม่ใส่แล้วก็ปั้นมัน 5 นาที
นี่ ออกมาแล้ว
แล้วไม่ต้องไปลาดทั่วผ่านะเอาแวกผ่าแวกผ่าให้มันมีตรงหน้าแล้วก็บอกไปตรงนี้นะวางๆแล้วก็
อุ้ย เอาแค่กาแฟก็พอนะคะเพราะเรายังไม่โตมาก
ปั้น5 นาทีมันผ่าน
จุ๊บนี่ไม่กาแฟก็พอเลี้ยงกาแฟ
ไม่หอมเลยแล้วก็อันนี้เลยอ่ะ มันกันอัพได้ด้วยไง
Yes.
ด้วย
กดสีเขียวไม่ได้ไปเลยดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ
ย่าทำอะไรวะอันเนี้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย